สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนสร้างคนคุก มิติแห่งการเปลี่ยนแปลงยกระดับงานราชทัณฑ์ค่ะ EP นี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น EP Special นะคะเป็น EP พิเศษค่ะสำหรับคนพิเศษของเราในวันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำนะคะแขกรับเชิญนะคะของดิฉันในวันนี้ที่มาร่วมในรายการนะคะพันตำรวจโทเชน กาญจนาปัจรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าท่านนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะเข้ารายการเนี่ยก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะคะในวาระเกษียณอายุราชการนะคะ 30 กันยายนนี้ก่อนเลยนะคะเรียกได้ว่าท่านเป็นผู้บริหารที่ร่วมขับเคลื่อนงานราชทัณฑ์นะคะ
ครับ ได้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตเกริ่นก่อนค่ะว่า ชีวิตข้าราชการค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็สำหรับผมนะครับ ผมจบมศ.5 รุ่นสุดท้ายนะครับ ก็หลาย 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ สอบ เข้ามหาวิทยาลัยก็ติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ลาดกระบังนะครับแล้วก็มาสอบในเวลาเดียวกันก็มาสอบที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่น 24 ก็ติดของโรงเรียนเตรียมทหารด้วยก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจก็เลยเลือกทางมาเป็นโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็มาเป็นเหล่าตำรวจครับครับ
เรียกได้ว่า ชีวิตรับราชการเนี่ยประมาณกี่ปีได้คะท่าน
ชีวิตรับราชการก็ประมาณ 40 ปีบวกลบนี่นะครับ
บวกลบ
40 ปีบวกลบครับ
ค่ะ
คือ ในตอนที่เรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยเขานับให้ถือว่าเริ่มชีวิตราชการเลยทั้งที่เป็นนักเรียนนะมีเงินเดือนอยู่800กว่าบาทนะครับ800กว่าบาทก็นับเลยตั้งแต่ตอนปี
อืม
2526 นะครับ
โอ้ค่ะท่าน
เพราะฉะนั้นประมาณ 42 ปีบวกลบนะครับ
ค่ะ
ก็ตลอดระยะเวลาก็มีได้ขั้นกรมนด้วยหมายความว่าอยู่ชายแดนอะไรเงี้ยก็เลยบวกลบเป็น 44 ปีครับครับ
การที่ท่านเรียกได้ว่าเป็น ผู้บริหารที่ข้ามมาดูแลเนาะเป็นผู้บริหารของในสังกัดกรมราชทัณฑ์ วันที่ท่านเข้ามาจนถึงวันนี้ท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วทำงานคล้ายๆกันนะครับ ผมอยู่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็อยู่กองปราบปรามอยู่ ก่อการร้ายสากลอยู่ถวายความปลอดภัยอารักขาบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็มาอยู่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ซึ่งก็ทำงานเกี่ยวกับผู้ต้องหานะครับ
อืมค่ะ
ไปอยู่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ 3 ปีก็ทำงานเกี่ยวกับการพิสูจน์พยานหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เพื่อจับผู้ต้องหาอีกนะครับ
อืม
พอวันหนึ่งเปลี่ยนมาอยู่กรมราชทัณฑ์มันก็เป็นเรื่องของผู้ต้องขังแทนที่จะเป็นผู้ต้องหาคือจับได้แล้วซึ่งเราไปตามจับมาเนี่ยวันหนึ่งเขาก็มาอยู่ในเรือนจำเขาก็ไปเป็นผู้ต้องขังแทนผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีจากนโยบายทางผู้ใหญ่นะครับก็ ว่า เกี่ยวกับเรือนจำระหว่างกับเรือนจำเด็ดขาด
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะเหมือนผสมผสมกัน
ค่ะ
คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็ เข้าไปทั้งที่ศาลยังไม่พิพากษาว่าเขามีความผิดนะครับกับคนที่ศาลพิพากษาว่ามีความผิดแล้วเหมือนเดินชนกันอยู่ในนั้นนะอยู่ในเรือนจำ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะแยกกันอย่างชัดเจนนะครับก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือการ
ค่ะ
จัดเรือนจำระหว่าง นะครับระหว่างดำเนินคดีนะพิจารณาคดีกับเรือนจำที่ศาลพิพากษาแล้วเด็ดขาดให้แยกออกจากกันเนี่ยอันนี้ผมเห็นว่าชัดเจนดีมากเลย
อืม
นะครับแต่ส่วนเพิ่มเติมคือมันจะมีพวกผู้ต้องขังที่ดื้อๆพอดื้อๆเสร็จเอาไปรวมกันอีกที่ซูเปอร์แม็ก
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าแทนจะมันแยกจะเด็ดขาดมันก็เลยกลับไปรวมกันตอนท้ายเวลาผู้ต้องขังดื้อๆอันเนี้ย เราก็มีวิธีการปรับแก้อยู่นะครับครับ
และในส่วนของการที่ท่านได้ขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็ดีท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เองก็ดีไม่ว่าจะเป็นนโยบายของ8มิติยกกำลังสองก็ดี
ครับ
เวลาท่านไปดูงานที่เรือนจำหรือว่าไปตรวจราชการที่เรือนจำต่างๆมันมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจบ้างไหมคะท่าน
อ๋อก็มีเหตุการณ์ที่ประทับใจก็หลายอย่างนะครับคือ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้าราชการกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นข้าราชการที่มีระเบียบวินัยนะครับมีระเบียบวินัย
ค่ะ
จะมีการพาไปดูงานต่างๆเนี่ยก็จะดูหลักๆก็คือดูความเป็นอยู่เขาอยู่ยังไง
ค่ะ
ดูด้านอาหารสูทกรรมดูด้านการรักษาพยาบาล ซึ่ง ผมเองประทับใจหลายอย่างส่วนหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะครับโครงการกำลังใจของพระองค์ภานะครับก็เข้ามาดูปุ๊บพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรือนจำเนี่ยเปิดกว้างสว่างกว่าเดิมเนี่ยมีทั้ง
อืม ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาเข้าไปดูนะครับและมีทั้งพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าองคมนตรีหรือว่ากรมบางผู้ใหญ่เข้าไปดูเนี่ยมันจะทำให้โปร่งใสมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอาหารการกินการรักษาพยาบาลผมคิดว่าดีกว่าคนอยู่ข้างนอกจำนวนมากนะครับ
อืม
ก็คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ประทับใจในเรื่องของความเป็นอยู่ของผู้ต้องขัง ผมเองก็รับผิดชอบซูเปอร์แม็กด้วยผมก็ไปดูซูเปอร์แม็กว่าอยู่กันอะไรยังไง
ค่ะ
ก็ผมก็มีความรู้สึกว่าประทับใจว่าการควบคุมที่มีความเข้มงวดเนี่ยมันก็ปรับพฤตินิสัย จากผู้ต้องขังที่เกเรกลับมาเป็น ผู้ต้องขังที่ดีมีจำนวนมากนะครับ
คติประจำใจค่ะที่ท่านใช้ในการทำงานทุกวันที่เราต้องบอกกับตัวเองว่าเรามีคติประจำใจยังไงบ้าง
จริงๆคติประจำใจผมเนี่ยมันคือฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ
อืม
ซึ่งความฝันของคนเราเนี่ยมันไม่สามารถจะ เขาเรียกอะไรนะบังคับให้มันฝันอย่างงู้นอย่างนี้ได้แต่เราฝันเนี่ยเราฝันว่าเราไม่เคยมีอะไรที่จะทำไม่ได้เลยทุกอย่างเราต้องทำได้หมดเพราะฉะนั้นฝันผมมันก็เป็นจริงนะครับไม่ว่าผู้บังคับบัญชาจะมอบงานอะไรยังไงมาก็สามารถดำเนินการได้ทีนี้คำว่าไปให้ถึงเนี่ยหมายความว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เรา จะทำนู่นทำนี่แล้วไม่ลงมือเราต้องลงมือเมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วมันก็จะมีการประเมินผลแล้วมันก็จะวนกลับมาการปฏิบัติใหม่ในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ต่างๆที่เราได้พบเห็นครับ
เรียกได้ว่างานราชทัณฑ์นะคะเป็นงานที่ตรากตรำ
ครับ
เป็นงานที่เราได้เห็นถึงความอดทนนะคะไม่ว่าจะเป็นในตัวของบุคลากรเองทุกๆเรือนจำทำงานกันอย่างตรากตรำในช่วงระหว่างทางเนี่ยที่ท่านมารับราชการนะคะเป็นผู้บริหารในส่วนของกรมราชทัณฑ์แน่นอนค่ะเราต้องเจออุปสรรคปัญหาอยู่แล้วเวลาที่ท่านเจออุปสรรคปัญหาเนี่ยลองยกตัวอย่างสักเคสได้ไหมคะแล้วท่านใช้วิธีการแก้ปัญหายังไง
ครับก็ตอนนี้ที่เจอ ล่าสุดเนี่ยก็คือประมาณเดือนกรกฎาก็กัมพูชาก็มายิงปืนกับไทยตามแนวชายแดนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติผมก็อยู่ที่นี่มาปรากฏว่าเขามอบให้ผมดูเกี่ยวกับเรื่องกองทัณฑวิทยาแล้วก็มอบหมายให้ดูในเรื่องของพื้นที่เขต3ก็เรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยก็อยู่ใกล้ชายแดนมากที่สุด
ค่ะ
ถามว่าณวันนั้นผมยังไม่ทราบว่าเรือนจำไหนอยู่ใกล้ชายแดนมากที่สุดพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บตอนนั้นจะจำได้ว่ายิง จรวดไหลลำกล้อง B21 เข้ามาในพื้นที่ใกล้อำเภอกันทรลักษณ์และมีคนเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็ยิงเข้ามาประมาณ20กิโลผมก็เช็คทั้งหมดว่าเรือนจำที่อยู่แนวชายแดนทั้งหมดเนี่ยใครใกล้สุดจริงๆใกล้สุดไม่ใช่กันทรลักษณ์นะครับใกล้สุดคือตราด
อืม ค่ะ อืม
แต่ตอนนั้นตราดก็มีการปะทะแต่ไม่ได้ยิง BM21 มา
ค่ะ
ปรากฏว่ากันทรลักษณ์ยิงเข้ามาพอยิงเข้ามาปุ๊บเขาก็บอก20กิโลได้ยินเสียงตลอดเวลาแต่น่าจะไม่ถึง อย่างแรกเลยที่เราต้องเช็คคือการข่าว เราต้อง search เน็ตเดี๋ยวนี้เรา search เน็ตได้
อา
ปรากฏว่า ระเบิด BM21 เนี่ยจรวดเนี่ย ถ้าเป็นภาวะปกติจะยิงได้รัศมีประมาณ20กิโลแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะยิงได้ประมาณ40ถึง45กิโล
ค่ะ อืม
ถึงพอดีเรือนจำเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ต้องหนีก่อนอพยพออกมาก่อนก็เลยมีการประสานงานหน่วยข้างเคียงเพราะมีคนอยู่ประมาณ 1,300 คนผู้ต้องขังการจะเอาออกมาไม่ใช่เรื่องเร็วเราต้องคิดทันทีเลยแล้วก็ สิ่งที่ตามมาคือท่านอธิบดีก็มอบให้ผมดูแลเบ็ดเสร็จในการสั่งการในการอพยพผมก็มีการสั่งการทั้งเขต3และเขต4มีการส่งรถไปส่งกุญแจมือข้อมือข้อเท้าไปเพราะเรามีความจำเป็นไม่งั้นเดี๋ยวเขาหนีระหว่างทางนะครับก็อพยพได้เรียบร้อยก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะของท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระยะเวลาที่ผ่านมานะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านมาเกษียณอายุราชการในตำแหน่งของรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่นี่
ครับ ครับ
วางแผนอนาคตยังไงคะท่านหลังจากเกษียณแล้ว
อ๋อหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยจริงๆแล้วบางคนเนี่ยจะมองถ้าเรานึกภาพดีๆนะครับบางคนมองข้างกระป๋อง อาหารกระป๋องเนี่ยจะเขียนว่า MFD Manufacture Date ก็คือวันผลิต
ค่ะ ค่ะ
EXP คือ Expire Date คือวันหมดอายุนะครับคนเราชอบคิดว่าทำแล้วพอเกษียณแล้วมันหมดอายุจริงๆมันไม่หมด
ค่ะ
มันเป็นการเริ่มต้นของ
อีกช่วงหนึ่ง
MFD ของการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับแล้วก็มีเวลาอาจจะอีก20ปีอาจจะ80 แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ถึงค่อย expire date นึกออกไหม
ค่ะ
เราอย่าไปคิดว่ามัน expire date ในนั้นมันเป็นการ expire date ในเฉพาะเรื่องของงานราชการแต่งานธุรกิจหรืองานที่ใช้ สังคมอย่างอื่นมันเป็นแค่เพียงการเริ่มต้นครับ
สิ่งที่ท่านอยากฝากและเห็น บุคลากรของกรมราชทัณฑ์รุ่นหลังท่านอยากเห็นอะไรต่อจากนี้คะ
คือในมุมมองผมเนี่ย ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น มากๆทางข้าราชการกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นคนมีวินัยครับ ถ้าเราเสริมในเรื่องการ ไขว่คว้าหาความรู้เนี่ย
อืม
จะดีมากเลย ผมได้มีโอกาสเจอทั้งผู้บัญชาการเรือนจำและทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ย ผมชอบที่มีความหลากหลายของการเรียนในมหาวิทยาลัยจบคณะอะไรก็ตามก็เติบโตมาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำได้ไม่ว่าจะคณะพยาบาลคณะวรรณศาสตร์คณะบริหารธุรกิจรัฐศาสตร์โรงเรียนตำรวจร้อยตำรวจโรงเรียนในร้อยจปร มีทุกสาขาอาชีพนะครับแล้วก็เติบโตได้ผมชอบนะครับมีความเป็นยูนิคดีนะครับแต่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของ ขอให้มีความคิดต่าง คิดต่างในสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็มีความรักความสามัคคีกันนะครับ อยากให้อ่านหนังสือเยอะๆท่าน
อืม อืม
รัฐมนตรีบอกว่าผู้ต้องขังต้องอ่านหนังสือเยอะๆแต่อยากให้ข้าราชการเนี่ยอ่านหนังสือเยอะๆเดี๋ยวนี้วิทยาการมันทันสมัยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ
คุณมีวิธีการทำมาหากินได้ในขณะที่คุณรับราชการได้ เพื่อว่าคุณจะได้มี passive income หรือเงินที่ทำงานโดยที่เราหลับมันก็ทำงานได้ ถ้าคุณมีเงินคุณอยู่สุขสบาย คุณก็จะไม่ออกนอกลู่นอกทาง ผมก็อยากให้ศึกษาเยอะๆ มีวิธีทำมาหากินนอกรูปแบบเยอะๆเยอะแยะไปหมด อย่าไปคิดแต่เพียงแค่เงินเดือนของข้าราชการกรมราชทัณฑ์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความเปลี่ยนแปลงมันรวดเร็ว มันมีความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างของโลก ไม่ว่าจะการเมืองรัฐบาลเศรษฐกิจต้องตามให้ทัน เราอ่านหนังสือด้านเศรษฐกิจดีกว่าเราไปอ่านหนังสือ หรือเราไปนั่งกินเหล้านะครับ กินเหล้าก็นิดนึงแต่อ่านหนังสือเรื่องเศรษฐกิจด้วย เพราะโลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วนะครับ ผมจบใหม่ ๆ ทองบาทละ 800 นะครับ ตอนนี้5-6 หมื่นนะครับ ก็มันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว เราอย่าไป ยึดติดกับสิ่งที่เรารู้มาแล้วเราก็เชื่อมั่นแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนแปลง เราต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ด้วยที่ท่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะคะงานทุกอย่างของงานราชทัณฑ์ค่ะจะไม่สามารถขับเคลื่อนได้เพียงแค่บุคคลบุคคลเดียวนะคะท่านเป็นผู้ที่ร่วมขับเคลื่อนมาทำให้เห็นณปัจจุบันเนี่ยเรางานราชทัณฑ์เนี่ยเราเติบโตขึ้น
ครับ
เรามีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของงานราชทัณฑ์เองนะคะเรื่องของบุคลากรเองก็ดีเรื่องของผู้ต้องขังเองก็ดีเรามีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆและสิ่งที่ท่านนะคะเป็นห่วงแล้วก็มีความปรารถนาดีนั่นก็คือการให้เพิ่มเติมความรู้นะคะอ่านหนังสือเยอะๆค่ะและก็คติประจำใจของท่านที่ท่านได้ฝากไว้ก็คือฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะและนี่นะคะคือข้อคิดค่ะและความปรารถนาดีนะคะจากท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะคะในปีพุทธศักราช
ครับ ครับ
2568 นี้และท่านก็จะเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของกรมราชทัณฑ์และเชื่อว่าทุกท่านนะคะจะจดจำภาพของท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านนี้ไว้ในใจตลอดไปค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ